สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะขอเชิญชมขนมที่มันอร่อยมากๆเป็นต้นตำรับนะคะ มีขนมหม้อแกง ขนมสาลี่ ขนมชั้น และขนมอื่นๆอีกมากมายนะคะ ของยี่ห้อแม่จรินนะคะ ตอนนี้นะคะมีวางขายอยู่ที่งานกาชาดจังหวัดมหาสารคาม ซึ่งมีการจัดนะคะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ หรือมีงานกาชาดจังหวัดอื่นๆนะคะ อยู่แถวภาคอีสานนะคะ จะเห็นได้อย่างเช่น จังหวัดขอนแก่นอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ค่ะ มีคนไปเจอไปเห็นนะคะ ซื้อไปทานมันอร่อยมากๆ แล้วเราก็ซื้อมาทานด้วยนะคะ อร่อยสุดๆนะคะ ขนมสาลี่เขามีความนุ่มนิ่มหอมนะคะ ไม่หวานจนเกินไปอย่างลงตัวนะคะ แล้วก็ขนมชั้นนิ่มๆมากนะคะ ความหวานก็กำลังดีอร่อยมากๆค่ะ ขนมหม้อแกงนี่มีหลายรสด้วยนะคะ อร่อยมากค่ะ ขนมบ่ะบิ่นอีกนะคะ ค่ะ เราก็ซื้อมาทานแล้วเราจะกลับไปซื้ออีกนะคะ คือ อ่า ก็อยากจะแชร์กับเพื่อนๆนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะรับประทานรสชาติที่มีความอร่อยอร่อยแล้วก็ เป็นต้นตำรับแบบนี้นะคะ ขอเชิญ ขอเชิญไป ซื้อได้ที่งานกาชาดมหาสารคามนะคะ แล้วก็ แล้วทีนี้ก็อาจจะซื้อมาขายนะคะ ก็ติดต่อไปได้นะคะ ที่ที่อยู่นะคะ ก็คือมีเบอร์เบอร์โทรนะคะ ที่ได้จากเว็บไซต์นะคะ ก็เอาไว้ด้านท้ายคลิปนะคะ ค่ะ เป็นไอเดียที่ดีถ้าเกิดว่ารับไปขายต่อนะคะ คุณผู้ชมรับรองนะคะ ลูกค้าก็จะประทับใจแล้วก็อร่อยอย่างนี้ก็จะแบบมีความภูมิใจในการเสนอขายสินค้าที่มีคุณภาพนะคะ ค่ะ ก็อร่อยๆแบบนี้หารับประทานยากค่ะ ถ้าเกิดว่า ใครไม่เคยทานเนี่ยก็จะไม่รู้แล้วว่ามันอร่อยขนาดไหนนะคะ ค่ะ เอามาให้ชมค่ะ คือทำน่าอร่อยมากๆ แล้วก็ทำเยอะมากนะคะ มีมีงานอะไรต่างๆเนี่ยก็จะ มีการขายได้แบบ อย่าง คึกคักมากๆค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมค่ะ